สวัสดีค่ะ พบกับพากินพาอร่อยเช่นเคยนะคะ วันนี้มาอร่อยกับก๋วยจั๊บโบราณค่ะ เป็นก๋วยจั๊บน้ำดำนะคะ มีพวกเครื่องใน มีหมูกรอบค่ะ นี่หมูกรอบ แล้วก็มีพวกตับหมูชิ้น แล้วก็มีไส้พวกนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาราดน้ำกันก่อนค่ะ ยังไม่ได้ราดน้ำกลัวมันอืดค่ะ กลัวน้องอืด นี่แล้วก็มีพวกเต้าหู้ด้วยค่ะ มีเลือดด้วยค่ะ นี่ เห็นก๋วยจั๊บแบบนี้แล้วนึกถึงสมัยอดีตย้อนวัยนะคะ ย้อนวัยไปไกลมากค่ะ ตอนนั้นเรียนอนุบาลค่ะ <laughs> นึกถึงอายุ เขาจะขายอยู่ในโรงอาหารค่ะ ใส่เป็นถ้วยเล็กๆๆๆแค่นั้นเองค่ะ ระหว่างระหว่างเมาส์เราก็คุยอะไรเราก็เติมปรุงรสไปด้วยนะคะ น้ำส้มค่ะ เนี่ยค่ะเขาใส่ไปถ้วยใหญ่กว่านี้นิดหน่อยเองค่ะ แล้วก็วางเอาไว้ตั้ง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 อยู่ในโรงอาหารค่ะ ขายถ้วยหนึ่งไม่เกินห้าบาทอะค่ะ ที่จำได้นานมาก เป็นรุ่นปู่รุ่นย่าแล้วค่ะนี่ ใส่พริกป่นหน่อยค่ะ นี่ทางร้านเขาน่าจะใส่น้ำตาลไปในน้ำซุปแล้วนะคะ ไม่ค่อยชอบกินหวานค่ะ เลยไม่ใส่น้ำตาลเพิ่ม อืมอุ้ยน้ำแกงจะล้นค่ะ ตาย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 เอาค่ะ มาลุยกันเลยค่ะ คนนิดนึงค่ะ มีเลือด มีก๋วยจั๊บอืมอืมมีใส่หมูกรอบด้วยค่ะ สมัยเด็กๆ สมัยเด็กๆ เวลาพักกลางวัน จะต้องได้กินก๋วยจั๊บค่ะอืมอืมทานด้วยกันค่ะ อันนี้ซื้อมาจากร้านอร่อยแถวบ้านค่ะอืม สมัยนี้หาไม่ค่อยเจอก๋วยจั๊บน้ำดำนะคะ ส่วนมากจะเป็นน้ำใสที่ใส่พวกเครื่องในอะค่ะ มักจะเป็นเส้นเซี่ยงไฮ้อะค่ะ หมูกรอบโดนน้ำพะโล้เข้าไปอาจจะไม่กรอบมากนะคะ อืม ยังกรอบอยู่ค่ะ อืม ไปว่านางไม่ได้เลยนะคะ ไปว่านางไม่กรอบนางกรอบอยู่ค่ะ อืม กินก๋วยจั๊บต้องมีเลือดนะคะ อืม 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 หมูกรอบค่ะ อืม เล็กหน่อย เส้นโดน พวกเครื่องปิดกับมิดนะคะ อืม สมัยก่อนไปโรงเรียนบางวันก็ ห่อข้าวไปทานนะคะ บางวันผู้ปกครองก็ไปส่งอาหารให้ เอาข้าวไปส่งให้นักเรียนก็ต้องซื้อชุดหนึ่งไปฝากครูด้วยนะคะ สมัยก่อนเป็น อะไรที่การมีน้ำใจให้กันเนี่ยมีเยอะค่ะ ตับค่ะ ครูก็ดูแลเด็กๆดีค่ะ ไม่ค่อยไม่ ไม่มีไม่ค่อยมีไม่มีข่าวอะไรเหมือนสมัยนี้ที่ ไปฝากเลี้ยงแล้วครูทำร้ายเด็กนะคะ สมัยก่อนไม่มีนะคะ คนยัง ไว้ใจกันได้เยอะค่ะ อืม สมัยนี้อะไรหลายๆอย่างก็เปลี่ยนไปค่ะ เพราะก๋วยจั๊บทีเดียวทำให้นึกถึงเรื่องราวสมัยอดีต อร่อยเนาะคะเนี่ย ไส้เขาก็ล้างดีไม่เหม็นนะคะ อืม อันนี้สั่งแบบธรรมดามาแล้วก็สั่งเกาเหลามาเพิ่มค่ะ อืม ก็ยังกรอบอยู่ค่ะ ใช้ได้นะคะ เพื่อนๆมีเจ้าอร่อยในใจไหมคะ ว่าแบบถ้านึกถึงก๋วยจั๊บต้องนึกถึงเจ้านี้ไปกิน อืม อืม ถ้าไข่พะโล้ดำกว่านี้ยิ่งอร่อยค่ะ อันนี้ยัง ดูเหมือนยังไม่ไม่ค่อยได้ น้ำพะโล้ยังไม่ค่อยได้เข้าไปใน ตัวไข่มากนะ จะว่าไปหมูกรอบนี่กินกับอะไรก็อร่อยนะคะ <laughs> นี่ก๋วยจั๊บก็ต้องมีหมูกรอบนะคะเนี่ย เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้พาน้องก๋วยจั๊บกับดาวก๋วยจั๊บเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยมากค่ะก๋วยจั๊บวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พากินพาอร่อยด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ